เรามาดูในหัวข้อนี้ครับนะเราทำเรามาทำความรู้จักกับจำนวนเกือบครบสิบนะเกือบครบสิบกับเกือบครบร้อยเกือบครบสิบหมายความว่าไงครับถ้าสมมติเรามีเลขสิบนะ มีจำนวนหนึ่งที่เป็นสิบใช่ไหมถ้าเก้าเนี่ยมันขาดไปเท่าไหร่ครับข้าวเก้าเนี่ยแสดงว่ามันขาดไปอีกเท่าไหร่ ต้องบวกอีกหนึ่งถูกไหมถ้าแปดนี่บวกเท่าไหร่ครับบวกสองถึงจะครบสิบใช่ไหม เจ็ดก็บวกสามในทำนองเดียวกันอันนี้คือขาด เก้าขาดเท่าไหร่ครับขาดหนึ่งครบสิบนะขาดสองแปดขาดสองครบสิบ แล้วก็เจ็ดยังขาดอีกสามถึงจะครบสิบนะครับนะ ในทำนองเดียวกันนะครับถ้าเป็นเก้าสิบเก้าอ่ะ มันเกือบจะครบร้อยใช่ไหมหนึ่งร้อยไข่เท่าไหร่ครับไข่อีกหนึ่งนะขาดบวกหนึ่งนะเก้าสิบแปด ต้องบวกไปอีกสองถูกไหม เก้าสิบเจ็ดก็บวกไปอีกสาม เก้าสิบหกบวกไปอีกสี่ เก้าสิบห้าบวกไปอีกห้านะ อันนี้เก้าสิบสี่ก็บวกไปอีกเท่าไหร่ครับบวกอีกหกนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเอาจำนวนเกือบครบสิบกับจำนวนเกือบครบร้อยเนี่ยไปใช้ในการ ลบเลขได้ยังไงนะครับนะในในตัวอย่างนะครับ เลื่อนมาดู นะครับหกสิบแปด หกสิบเอ็ดนะครับลบแปด หกสิบเอ็ดลบแปดเป็นยังไง นะแปดนี่ขาดอีกเท่าไหร่ครับถึงจะเป็นสิบได้ เราต้องบวกเท่าไหร่ครับบวกสองถูกไหม บวกสองนะ บวกสองเพราะเมื่อเราบวกสองเราก็สามารถจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นลบสิบได้ถูกไหมครับ นะเปลี่ยนเป็นลบสิบ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราเขียนออกมาข้างนอกนะ หกสิบเอ็ดลบสิบนะ บวกเท่าไหร่ครับบวกสองดูนะครับ ลบสิบกับบวกสองมีค่าเท่ากับลบแปดไหมมีค่าเท่ากับลบแปดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาลบสิบกับ หกสิบเอ็ดลบกันได้ถูกไหมตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ นะหกสิบเอ็ดลบสิบเหลือเท่าไหร่ครับเหลือห้าสิบเอ็ด ถูกไหม บวกอีกสองเป็นเท่าไหร่ครับห้าสิบสาม เท่ากับห้าสิบสามเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ได้ห้าสิบสาม ง่ายไหมนะไม่ต้องไปยืมอยู่นะครับใช้วิธี ใช้จำนวนตัวนี้ที่เกือบครบสิบเนี่ยนะแปลงไปนะครับ เรามาดูในตัวใหญ่อันหนึ่งนะครับจะได้เห็นชัด นะ เก้าสิบห้านะครับลบเจ็ดนะ ดูเราดูมันเราดูที่ตัวเจ็ดนะครับเจ็ดไข่เท่าไหร่ถึงถึงจะได้สิบไข่สามเพราะฉะนั้นเราบวกสามที่ตัวตั้งเลยนะครับ เจ็ดเราเปลี่ยนเป็นลบสิบถูกไหม นะเราออกมาเขียนข้างนอกนะได้เลยครับ ได้เก้าสิบห้านะครับลบสิบถูกไหมครับ นะบวกเท่าไหร่ บวกสาม นะลบสิบกับบวกสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับลบเจ็ดไหมอ่าลบเจ็ดเท่ากับโจทย์แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็ลบกันได้แล้ว นะครับตอนนี้เราเอาเก้าสิบห้าลบสิบเหลือเท่าไหร่ครับเหลือแปดสิบห้า นะแปดสิบห้าบวกสาม ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็นแปดสิบแปด อ่าไม่ยากเลยตรงนี้ได้คำตอบแล้ว นะ เรามาดูในอีกอันหนึ่งนะครับในโจทย์อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นเป็นอะไรครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ลบเก้าสิบเจ็ดสังเกตไหมครับว่าตรงเก้าสิบเจ็ดเนี่ย ถ้าเราทำให้เป็น จำนวนเต็มร้อยทำไง บวกอีกเท่าไหร่ครับบวกอีกสามใช่ไหมเก้าสิบเจ็ดบวกอีกสามเป็นร้อยหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราบวกไปที่ตัวตั้งเลยบวกสามแล้วทำไมครับเก้าสิบเจ็ดก็เป็นลบหนึ่งร้อย นะเขียนออกมาดูสินะเขียนออกมาดู ก็ได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับ ลบเท่าไหร่ครับลบหนึ่งร้อยถูกไหม ถูกไหมบวกเท่าไหร่ที่เรามันเกินไปบวกสาม นะเช็คคำตอบก่อนนะครับ ลบร้อยกับกับสามเหลือเท่าไหร่ครับเหลือลบเก้าสิบเจ็ดไหมลบเก้าสิบเจ็ดถูกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็ตอนนี้เราก็หาคำตอบได้แล้วนะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ลบร้อยได้เท่าไหร่ครับเหลือห้าสิบสี่นะห้าสิบสี่บวกสามก็เท่ากับเท่าไหร่ครับข้อนี้ ห้าสิบเจ็ดนะเป็นคำตอบง่ายไหม นะ นะไม่ต้องลบให้เสียเวลานะครับง่ายๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ นะ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดลบเก้าสิบนะสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดลบเก้าสิบอันนี้สังเกตไหมครับว่าเก้าสิบตัวนี้เนี่ย มันไข่เท่าไหร่ครับถึงจะครบร้อยไข่สิบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็บวกสิบที่ข้างบน ที่ตัวตั้งนะครับแล้วตรงนี้ลบเท่าไหร่ครับลบหนึ่งร้อยนะ ลบหนึ่งร้อยถูกไหมเพราะฉะนั้นลองเขียนออกมาดูนะครับ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ ลบเท่าไหร่ครับลบหนึ่งร้อย บวกตัวที่มันเกินไปเท่าไหร่สิบนะ บวกสิบ นะ ลองดูสิครับว่าตรงนี้ได้เก้าสิบไหมลบลบร้อยกับบวกสิบก็ได้ก็เหลือลบเก้าสิบแสดงคำตอบก็น่าจะถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเราลบได้เลยนะครับสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดลบหนึ่งร้อยตัวนี้ ตัวนี้ตอบเท่าไหร่ครับตรงนี้ได้เท่าไหร่ ลบสี่ร้อยลบไปร้อยหนึ่งเหลือสามร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ บวกกับสิบนะก็ได้เป็นสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ ได้เป็นเท่ากับสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะ สามเก้าเจ็ดนะ นะไม่ยากนะครับ เรามาดูในอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ห้าร้อยสามสิบสองลบแปดสิบนะแปดสิบสังเกตไหมครับว่าตัวนี้ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะครบร้อย ขาดเท่าไหร่ครับ ขาดอีกยี่สิบนะบวกยี่สิบที่ตัวตั้งนะครับแล้วลบตรงนี้เป็นลบหนึ่งร้อยถูกไหม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวเขียนออกมาเลยนะครับได้เท่าไหร่ ได้เป็นห้าร้อยสามสิบสอง ลบหนึ่งร้อยถูกไหม บวกเท่าไหร่ครับบวกยี่สิบ นะ ลบ ลบหนึ่งร้อยกับยี่สิบอันนี้เหลือเท่าไหร่ครับเหลือลบแปดสิบไหมเหลือลบแปดสิบโอเคนะได้เพราะฉะนั้นก็สามารถจะลบกันได้แล้วตอนนี้นะ ห้าร้อยสามสิบสองลบร้อยหนึ่งก็เหลือสี่ร้อยเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยสามสิบสองนะบวกอีกเท่าไหร่ครับ บวกอีกยี่สิบ นะเป็นเท่าไหร่ครับสามบวกอีกสองเป็นห้านะก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบสอง นะ สี่ห้าสองโอเคนะ เรียบร้อยครับไม่ยากนะครับดูว่าตัวที่เราที่เราจะเป็นตัวลบเนี่ยขายเท่าไหร่นะขายเท่าไหร่ถึงจะครบ จำนวนเต็มสิบหรือจำนวนเต็มร้อยนะ แล้วเราก็มาบวกเพิ่มนะที่ตัวตั้งนะครับ แล้วก็บวกลบกันปกตินะครับง่ายๆนะครับ วิธีนี้ทำให้ไวขึ้นนะครับ